เราจะมารีวิวตัวของ Shadow กันนะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมอ่ะเห็นหลายคนใน Facebook นะผมคอมเมนต์มาเต็มเลยว่าตัวนี้สร้างมาเพื่ออะไรนะผมตัวนี้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ruby ที่ได้มาจากวันนี้ใครที่อยากเก็บไปเกียร์คริสต์มาสหรือว่าเก็บไปรอโคลโบก็เก็บกันได้นะครับผมเพราะว่าอาทิตย์นี้เพิ่งเป็นอาทิตย์ที่สองเองนะครับผมอ่ะก็สามารถเก็บได้อีกสองอาทิตย์สำหรับ เตรียมตัวไปโคลโบเดือนหน้านะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ตามคอนเทนต์เดิมเลยนะผมที่ผมได้ทำกับลาโอคือผมเลื่อนไปเจอในฟีด ของ Facebook นะผมก็ผมไปเจอตัวนี้มาเขาบอกว่าหลายๆคนบอกมาว่านะผมมาตัวนี้เป็นตัวที่สามารถพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตได้นะผมอ่ะมันจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมสำหรับตัวนี้มีชื่อว่า Shadow นะผมตัวนี้มาในรอบเดียวกับโซนิกแล้วก็เป็นตัวที่สุ่มได้ในกาชาพอยต์นะผมอ่ะสำหรับตัวนี้ ผมก็เปิดได้ในกาชาพอยต์เหมือนกันนะผมสำหรับตัวนี้มา skill แรกของตัวของ Shadow คือ ลดอัตราหลบหลีกของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิลดอัตราการหลบหลีกทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิทำให้ศัตรูรวมตัวกันนะผม skill นี้ไม่ทะลุอมตะแต่ลดหลบ skill กับหลบหลีกนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูกองกันเป็นกลุ่มนะผม skill นี้ก็ถือว่าใช้งานได้ในยุคแต่ก่อนแต่ปัจจุบันใช้งานไม่ดีแล้วนะผมสำหรับ skill นี้สำหรับ skill ที่เป็นไฮไลท์และสามารถทำให้โอกาสเป็น เป็นวิกฤตก็คือ skill นี้นั่นเองนะผมคือยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหายสามร้อยของพลังโจมตี ลงในพื้นที่ทุกๆอ่าทุกๆวินาทีนะผมเจ็ดวิแล้วก็อันนี้คือไฮไลท์สุดๆเลยนะผมเปลี่ยนศัตรูธาตุน้ำเป็นธาตุไฟเจ็ดวิคือ skill นี้ออกมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะผมคือตัว Ranger มันเป็นธาตุไม้อยู่แล้วแต่ดัน เปลี่ยนตัวที่มันชนะทางธาตุให้กลับเป็นแบบโอ้โหตัวที่มันแพ้ทางธาตุนะครับผมสำหรับตัวนี้คือตัวที่แบบงี่เง่ามากๆนะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นในรอบโซนิกเหมือนกันครับผมใครที่อยากเห็นรีวิวก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมคือตัวของนัคเคิลตัวนั้นก็พอๆกันเลยนะผม skill คือแบบ อย่างวะเลยนะครับผมอ่ะสำหรับสองตัวในโคลาโบรอบของอ่าโซนิกนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันที่ด่าน stage หลักกันก่อนเลยนะผมสำหรับ stage หลักก็น่าจะขนนกจะไม่พอนะผมก็น่าจะได้เล่นแบบ โหมดแบบไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะผมมาก็ไปจัดกันที่ด่านสามร้อยเก้าสิบหกกันเลยนะผมซึ่งเป็นด่านรีวิวประจำของผมนั่นเองมาดูกันว่าขนนกผมจะพอไหม อ่ะก็พอพอดีเลยนะผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวของ Shadow กันนะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมอ่ะเห็นหลายคนใน Facebook นะผมคอมเมนต์มาเต็มเลยว่าตัวนี้สร้างมาเพื่ออะไรนะผมตัวนี้ใช้แร่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมอ่ะแร่จริงๆมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะผมอ่ะเดี๋ยวมารอดู skill กันนะผมนี่ skill นี้คือการทำให้ศัตรูรวมกลุ่มกันแล้วก็ลดหลบหลีกแล้วก็ลดอ่าหลบทักษะนะผมอ่ะ ก็ skill ที่สองเป็นการขว้างไอตัวของสามเหลี่ยมนะผมทำให้ศัตรูที่มันชนะทางธาตุเป็นตัวที่แบบอ่า ทำให้มันแพ้ทางธาตุนะผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำมาเพื่ออะไรนะผมอ่าจากบอสด่านนี้ตีมันทีสองทีไม่ตายก็กลายเป็นทีตีทีเดียวตายเลยนะผมสำหรับตัวนี้ นี่นะผมนี่คือ skill การเปลี่ยนให้ศัตรูชนะทางธาตุมันนะผมอ่ะ ก็จะ damage ใส่แรงขึ้นสามเท่านะผมอ่ะก็โอ้โหสำหรับตัวนี้ผมก็มองว่าทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะผมก็สำหรับด่านนี้ผมมองว่าไม่ค่อยยากสำหรับมันสักเท่าไหร่เดี๋ยวขอกด auto คูณสองเลยละกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะผมโอ้โห skill ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ พี วี พี กันเล็กๆน้อยๆนะผมเดี๋ยวผมจะหาทีมหาทีมในเพื่อนนะผมที่ login ล่าสุดแล้วก็มี ranger ธาตุน้ำเยอะๆนะผมผมจะพามาให้ดูนะผมว่า ตัวมันนะผมจากที่ทำให้ศัตรูอ่าตัวมันจากที่ชนะทางธาตุศัตรูทำให้แบบเสียเปรียบนะผมอ่ะทำให้ตัวมันเสียเปรียบศัตรูเพิ่มขึ้นมันจะเป็นยังไงนะผมมา ก็ ขออนุญาตส่องทีมแป๊บหนึ่งนะผมโอ้โหทีมก็ค่อนข้างที่จะแบบตึงมือมากๆนะผมสำหรับทีมนี้ อ๋อโหดมากเลยนะผมมีบากีทั้งสามตัวก็ไปหาหน่อยนะผมหาสักนิดนึง อ่ะสักสามสิบกว่าๆน่าจะพอสู้ได้สำหรับทีมนี้ป้องกันเป็นไงป้องกันมีธาตุน้ำแค่ตัวเดียวเองนะผมอ่ะผมอยากได้แบบธาตุน้ำทีนึงก็ประมาณห้าหกตัวขึ้นนะผมอ่ะ ทีมต่อไปมีไหมโอ้โหทีมนี้เอมิเลียแบบนี้ชัดเลยนะผม ก็ไม่น่าจะสู้ได้ก็หาทีมแป๊บนึงนะผมก็จะหาทีมที่แบบ พอสู้ได้ละกันนะผมอ่ะตอนนี้ใครที่รอแฟนเพจ Facebook ผมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็สามารถไปดูกันได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวตัดไปที่เพจ Facebook ผมเลยละกันนะผม อ่ะก็มาอยู่กันที่หน้าต่างของเพจ Facebook isunfunny เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเพิ่งเปิดเพจเมื่อวานนี้เองนะผมเพจนี้ผมจะเปิดไว้ทำอะไรนะผมก็เปิดไว้ให้คนดูนะผมก็ผมน่าจะโพสอะไรไว้ในเพจนี้บ้างเพราะว่าเห็นหลายคนคอมเมนต์ถามมาว่าพี่มีเพจไหมพี่มีเพจไหมนะผมก็ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดเพจนะผมอ่ะสำหรับเพจนี้ผมก็ในอนาคตอาจจะมีอะไรมาขายอย่างเช่น ไอ ดี เกมหรือว่าอะไรนะผมอ่ะแล้วก็อาจจะรับกลางด้วยสำหรับผมผมจะไม่รับเติมนะผมไม่รับเติมแพ็คต่างๆเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยแบบมีเวลาสักเท่าไหร่นะผมอ่ะอย่างมากก็คือขายแค่ ไอ ดี นะผม ไอ ดี ก็ไม่อยากจะขายแพงนะผมขายหลักสิบไปถึงหลักร้อยเองนะผมก็ประมาณนี้ละกันก็ฝากเพจผมด้วยนะผมอ่ะเพจ isunfunny นะผมอ่ะอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็น isunfunny Shop ก็ได้นะผมก็รอติดตามกันได้นะผมก็ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ห้าคนก็ขอขอบคุณด้วยนะผมมาก็ตัดไปที่รีวิวตัวของ Shadow กันเลยนะผม อ่ะก็ตะกี้ก็ไปรีวิวเพจมานะผมก็เดี๋ยวผมจะตี ไอ ดี ลองๆผมละกันเพราะว่า ไอ ดี ลองๆผมส่วนมากจะมีเรนเจอร์ธาตุน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะผมก็มาหาดูกัน คร่าวๆนะผมโอ้โหแทบจะไม่เจอทีมที่แบบมีธาตุน้ำเลยนะผมสำหรับใครที่อยากให้ผมส่องทีมส่องเกียร์ให้เดี๋ยวรอ part ต่อๆไปนะผมก็สามารถคอมเมนต์ชื่อไว้ได้ใต้คลิปได้เลยนะผมว่ารีวิวเท่าไหร่แล้วก็ต้อง add เพื่อนผมด้วยนะผมสำหรับใครที่อยาก add เพื่อนผมก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ละกันนะผมก็สามารถ add มาได้นะผมบางทีผมก็อาจจะไม่ได้รับถ้าผมรับก็ อ่าก็น่าจะเป็นวันที่ผมว่างจริงๆนะผมโอ้โหผมมากดทีมเดิมอีกแล้วทีมนี้ครบเซตเลยนะผมก็มาหาทีมสักเล็กสักน้อยละกันสำหรับสามสิบหกนี่มีลูกโปแบบนี้มีโอ้โหทีม อย่างตึงเลยนะผมอ่ะสามสิบกว่าแถวๆนี้ก็น่าจะตึงกันแล้วนะผมโอ้โหเพชรสามเลยสำหรับทีมนี้ อ่าทีมนี้ธาตุน้ำเยอะนะผมมา ก็ถือว่าพอถูๆไถๆได้น่าจะเป็นทีมนี้ไหมหรือว่าทีมคนนี้อ่ะทีมคนนี้เจอแล้วนะผมอ่ะสามสิบห้ามา มาดูกันนะผมก็หาทีมไปค่อนข้างที่นานพอสมควรเลยนะผมกว่าจะเจอก็จะใช้ทางด้านของชาโดไปสู้แค่ตัวเดียวนะผมผมอยากเห็นแค่ skill คร่าวๆของมันเองผมไม่อยากทดสอบอะไรจริงๆจังๆนะผมมา ก็มาโฟกัสที่ชาโดนะผมนี่ธาตุน้ำของฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่เยอะเลยผมอยากเห็น skill ที่มันแบบทำให้ตัวของมันแพ้ทางธาตุนะผมโอ้โห เห็นไหมครับผมอ่ะก็ยิงตะกี้ถ้าจำไม่ผิดจะยิงทางด้านของลูกศรสามเหลี่ยมนะผมยิงไปปุ๊บก็ ถ้ามันติด skill ปุ๊บก็ทำให้ตัวมันแบบ ไม่แบบอันนี้เลยนะผมเดี๋ยวขอใช้ item save ชีวิตมันหน่อยเลยละกันนะผมมา save ชีวิตหน่อยโอ้โหไม่ทันไรก็ตายแล้วนะผมสำหรับตัวของชาโด ผมลองกดขีปนาวุธสู้ดูนะผมอ่ะสำหรับขีปนาวุธผมก็ว่าน่าจะสู้ได้ ในระยะหนึ่งนี่นะผมโอ้โห skill ออกไปไม่ทันไรก็ตายแล้วนะผมสำหรับตัวของชาโด ชาโดเอาจริงๆนะผมอ่ะก็ผมก็มองว่ามันเป็น skill ที่แบบค่อนข้างที่จะงี่เง่ามากๆนะผมอ่ะใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมว่า skill มันเป็นยังไง มันแบบดูดีไหมหรือว่าเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมก็สำหรับชาโดก็ถือว่าแพ้ไปนะผมเป็นตัวที่ อ่อนมากนะผมอ่ะถึงเป็นตัวแจกก็ถือว่าอ่อนในระดับหนึ่งเลยนะผมซึ่งเป็น skill ที่แบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะผมอ่ะก็คลิปตอนที่ผมรีวิวจาก อ่ะคล้ายๆกับตรงนี้เหมือนกันนะผมที่ผมเห็นลาโอในเพจ Facebook อ่ะผมก็มารีวิวก็ ยอดคนดูก็ค่อนข้างที่เยอะนะผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะผมก็มารอลุ้นกันอีกทีถ้ากระแสตอบรับดีเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวที่แบบตัวเก่าที่คิดถึงกันนะผมตัวที่แบบอ่าหลายๆคนคิดถึงนะผมอย่างเช่นตัวซีซั่นแรกๆหรือว่าคนที่เล่น ไอ ดี เก่ามาแล้วก็ไม่มีเรนเจอร์ตัวนั้นก็เดี๋ยวมารอดูรอชมกันได้นะผมอ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะผมก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook ผมด้วยนะผมฝากไว้หน่อยเลยละกันนะผมอ่ะก็ ใครที่อยากติดต่อสปอนเซอร์ก็สามารถทักไปได้ตรงแฟนเพจได้นะผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็รับงานโปรโมทรับงานรีวิวอยู่นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ